วันนี้อยู่กับน้องโกโก้ไอ้โกโก้ไอ้มาโก้มาโก้ไอ้มาโก้เห็นแล้วว่าไงครับว่าไงครับสวัสดีครับผมชื่อโกโก้ไอ้มาโก้มันมุมน่ารักเนาะอันนี้น้องก็สไปสไปสไป
แสบตาจะหลับแล้ว
ไปสไปจะหลับแล้วเนี่ย อันนี้ชื่อว่าแป๊บซี่แป๊บปี้ เฮ้ย
ป๊อปปี้
ป๊ปปี้ป๊ปปี้จ๋าป๊ปปี้จ๋า นี่นตอนนอนอยู่ข้างบนตอนนอนชื่อสโนวี่ฮะ นอน
โอ
โกโก้
้
โกโก้จ๋าโกโก้
อี
ไม่เอาไม่แกล้งพี่ถ่ายคลิปอยู่ โก้ ไอ้หมาโก้ ไอ้หมาโก้หมาโก้โอ้หมาโก้
นี่
หมาโก้ไอ้หมาโก้
ก็
อ้าวว้าวว้าว
อ่า เด็กเด็กเด็กทำไมมือเขามันเหมือนเหลืองอะมือเขาเหลือง
ก็พี่เปิดแฟลชไง
ฮัลโหล
ไอ้น้องชายไหนเอานายดูหน่อยฮะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พนมมือดิฮะสวัสดีครับดีดี
สวัสดีครับ
ฮิน้องชายชื่ออะไรชื่ออะไร
เจมี่
เจมี่
ตาเขาดิ
สวัสดีค่ะก่อนสิคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เคที่
ชื่อเคที่ค่ะบอกดีๆค่ะ
ชื่อเคที่ป๊อปปี้น้ำคือ
พี่เจมี่เช็ดน้ำมูกครับเช็ดเหงื่อด้วย
ชื่อเค ที่ค่ะ
พี่พี่มาจีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ยังหมาเยอะ อ้าห้าตัวโอ้โอ้ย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 
เช็ดดีๆครับ
ตาเขาดิ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาพอแล้ว
แม่ไม่โดนจมูกเขาบอกเขากลัวหายใจไม่ออก เขาหายใจไม่ออก
จะเช็ดดีๆหรือจะให้เขาบีบ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย